ไม่มีแต่คนหาเห็น สิ่งที่ไม่มีแต่หาเห็นนะ ความพ้นทุกข์เนี่ย เป็นนามธรรม นะเป็นกิริยา เหมือนสัมผัสได้ แต่ว่าหาไม่เห็น พบแต่ไม่เจอ หาได้แต่ไม่เห็นเนี่ย เป็นอาการของผัสสะ อย่างความทุกข์อย่างเนี้ย เราหาความทุกข์ หาความทุกข์เปิดไปเปิดมา ถ้าเราไม่ติดในทุกข์สักอันนะ เราก็เห็นความพ้นทุกข์มันซ่อนอยู่ข้างล่าง แต่ตราบใดก็ตามคนที่ยังติดอยู่ในทุกข์อยู่ก็ไม่เห็นความดับทุกข์ มันสัมผัสไม่ได้ เพราะเราติดอยู่ข้างบน ความทุกข์กับความดับทุกข์มันคล้ายๆจะเป็นอันเดียวกัน แต่เมื่อเรามองไม่ออกเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความดับทุกข์ มันอยู่ตรงไหนก็มองไม่ออก